หยุดทำบุญแบบนี้เถอะ คนเราสมัยนี้ ชอบทำบาปแล้วคิดว่ามันเป็นบุญ มาดูข้อเท็จจริงกับหนึ่งชีวิต ก็มีค่าทุกชีวิต มีความสำคัญ เรามาร่วมกันเผยแพร่และช่วยทำความเข้าใจในการทำบุญ ที่เราไม่เข้าใจถึงผลที่เราจะได้รับ เพราะบุญที่เรากำลังจะทำนั้น มันเป็นชีวิตของผู้อื่น ที่จะได้รับความทุกขเวทนา เพื่อแลกกับความสุขใจของเราเอง ท็อปห้าของสัตว์ที่นิยมปล่อย อันดับที่หนึ่ง ปลาไหล อันดับที่สอง หอยขม อันดับที่สาม นก อันดับที่สี่ เต่า อันดับที่ห้า ปลาหมอ บางเสี้ยวส่วนของความจริง ปลาไหลขนาดเล็กตัวเป็นๆ นับพันกิโลกรัมต่อวัน ถูกบีบอัดมาในกระสอบปุ๋ย เดินทางจากเขมรสู่ประเทศไทยหลายต่อหลายทอด โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีชีวิตไปจนถึงมือของคนใจบุญ ปลาไหลที่ปล่อยลงในน้ำลึกไหลเชี่ยว ไม่สามารถรอดชีวิตอยู่ได้ เพราะธรรมชาติของปลาไหล ก็ต้องอยู่ในน้ำที่แฉะมีดินโคลนให้มุดเพื่อหลบพัก ส่วนหอยขมที่อยู่ในดินโคลนตามธรรมชาติ เมื่อถูกเทลงสู่ก้นแม่น้ำลึกอย่างแม่น้ำเจ้าพระยา หอยก็จมตายได้เหมือนกัน นกกระติดจะสูญพันธุ์ในไม่ช้า เพราะคนจับมาเบียดเสียดในกรงแคบ ตัวเข้าแข้งขาหักตายคากรง ส่วนที่เหลือซึ่งบินไปจากไป บอบช้ำเกินกว่าจะรอดชีวิต และบ้างก็ไม่มีแหล่งหากินในเมือง ส่วนเต่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน แต่คนส่วนใหญ่เข้าใจว่า เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และเมื่อถูกปล่อยลงน้ำที่ไม่มีสิ่งใดให้ยึดเกาะ เต่าก็จะต้องว่ายน้ำต่อไป จนกว่าจะขาดใจตาย เพราะเหนื่อยและหมดแรง เต่านั้นเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนที่สุดในโลก แต่ถ้าเต่าถูกปล่อยในที่ที่แออัดน้ำเน่าเสียไม่มีที่เกาะ เต่าก็จะตายอย่างทรมาน เพราะอาการเจ็บป่วยที่กระดอง เน่าเปื่อย และจมน้ำตาย ก็กลายเป็นสัตว์ที่น่าสงสารที่สุดในโลกชนิดหนึ่ง ทำไมการปล่อยสัตว์ในยุคสมัยนี้ จึงมีบาปมากกว่าบุญ เหตุผลข้อที่หนึ่ง ก็เพราะปล่อยไม่ถูกที่ถูกทาง ถึงสภาพความเป็นอยู่และศัตรูธรรมชาติ ทำให้สัตว์ที่ปล่อยไป ไม่มีโอกาสรอดชีวิต เหตุผลข้อที่สอง เพราะส่งเสริมให้มีการจับสัตว์ที่อยู่ในธรรมชาติอย่างปกติ มากักขังหน่วงเหนี่ยวและทรมาน เหตุผลข้อที่สาม ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การจับ กักขัง ขนส่ง และรอจำหน่าย มีสัตว์จำนวนมากต้องตายอย่างทรมาน ก่อนที่จะได้รับอิสรภาพ สิ่งมีชีวิตแม้จะเล็กเท่าฝุ่นละออง แต่นั่นมันก็เท่ากับหนึ่งชีวิต คิดแล้วหยุดส่งเสริมการทำบาปกันเถอะค่ะ วิธีทำบุญมีเยอะไป ต่อไปจะเริ่มสร้างกระแสปลูกต้นไม้ทำบุญกันดีกว่านะคะ เพราะสร้างที่อยู่ให้สัตว์ได้อาศัย สร้างอากาศให้คนได้หายใจ เป็นการทำบุญแบบต่อชีวิต แถมสิ่งแวดล้อมก็ดีอีกต่างหากด้วย และมีอีกหนึ่งบทความที่น่าสนใจ ที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เป็นเรื่องของประตูสองบาน ธรรมะโดยท่านววชิระเมธี คำว่าพอดี คือถ้าพอแล้วจะดี รู้จักพอ จะมีชีวิตอย่างมีความสุข เรื่องประตูสองบาน ประตูนั้นมีหลายแบบด้วยกัน มีทั้งความทุกข์ และปัญหาก็มีหลายแบบเช่นกัน บางครั้งเราใช้ชีวิตแบบดึง ทั้งที่ประตูบอกว่าผลัก และใช้ชีวิตแบบผลัก ทั้งที่ประตูบอกให้เลื่อน ประตูเปิดไม่ออก ปัญหาผลักไม่ออก ไม่ใช่เป็นเพราะปัญหาแก้ไม่ได้ หรือประตูเปิดไม่ได้ หากแต่เป็นที่ตัวเราไม่เคยใช้ความคิด เพื่อค้นหาวิธีการเปิดประตูอย่างถูกต้องเลย และวันนี้ท่านวอ ท่านได้ฝากพรสี่ข้อมาดังนี้ ข้อที่หนึ่ง อย่าเป็นนักจับผิด คนดักคนอื่น แสดงว่า หลงตัวเองว่าเป็นคนดีกว่าคนอื่น ไม่เห็นข้อบกพร่องของตนเอง กิเลสฟูท่วมหัวยังไม่รู้จักตัวเอง คนที่ชอบจับผิด จิตใจจะหม่นหมอง ไม่มีโอกาสจิตประภัสสร ฉะนั้นจงมองคนมองโลกในแง่ดี แม้ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ถ้ามองเป็นก็เป็นสุข พรข้อที่สอง อย่ามัวแต่คิดริษยา แข่งกันดีไม่ดีสักคน ผลัดกันดีได้ดีกันทุกคน คนเรานั้นต้องมีพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ก็คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา คนที่เราริษยาเป็นการส่วนตัว เขามีชื่อว่าเจ้ากรรมนายเวร ถ้าเขาสุขเราจะทุกข์ ฉะนั้นเราต้องถอดถอนความริษยาออกจากใจเรา เพราะไฟริษยาเป็นไฟสุมขอน เราริษยาหนึ่งคน เราก็มีทุกข์หนึ่งก้อน เรานั้นสามารถถอดถอนความริษยาออกจากใจเราได้ โดยใช้วิธีแผ่เมตตา หรือซื้อโคมมาแล้วเขียนชื่อคนที่เราริษยา แล้วปล่อยให้ลอยไป พอสาม อย่าเสียเวลากับความหลัง ชีวิตมนุษย์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทุกข์ ก็เกิดจากการย้ำคิดย้ำทำ ปล่อยไม่ลง ปรงไม่เป็น มนุษย์ที่สลัดความหลังไม่ออกแล้ว ก็เหมือนมนุษย์ที่เดินขึ้นเขา พร้อมกับแบกเครื่องคราวต่างๆ ไว้ที่หลังขึ้นไปด้วย ความทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วจงปล่อยมันซะ อย่าปล่อยให้คมมีดแห่งอดีตมากรีดปัจจุบัน ให้อยู่กับปัจจุบันให้เป็น ให้กายอยู่กับจิต จิตอยู่กับกาย และสิ่งนั้นคือมีสติกำกับตลอดเวลา และพรข้อสุดท้าย อย่าพังเพราะไม่รู้จักพอ ตัณหาที่มีปัญหา คือความโลภ ความอยากที่เกินพอดี เหมือนทะเลไม่เคยอิ่มด้วยน้ำ ไฟไม่เคยอิ่มด้วยเชื้อ ธรรมชาติของตัณหา คือยิ่งเติมยิ่งไม่เต็ม ทุกอย่างต้องดูคุณค่าที่แท้ ไม่ใช่คุณค่าเทียม ตัวอย่างเช่น คุณค่าที่แท้ของนาฬิกาคืออะไร ก็คือเอาไว้ดูเวลา ไม่ใช่มีไว้ใส่เพื่อความโก้หรู คุณค่าที่แท้ของโทรศัพท์มือถือคืออะไร คือไว้สื่อสาร แต่องค์ประกอบอื่นที่เสริมมาไม่ใช่คุณค่าที่แท้ของโทรศัพท์ เราต้องถามตัวเองว่าเกิดมาทำไม คุณค่าที่จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์อยู่ตรงไหน ตามหาแก่นของชีวิตให้เจอ คำว่าพอดี หรือถ้าพอแล้วจะดีรู้จักพอ จะมีชีวิตอย่างมีความสุข